I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes.
น้องเอิร์ธครับ
ครับ
ทางพี่เนี่ยอยากจะสอบถามน้องเอิร์ธว่า หวีดรถจักรไอน้ำ C ห้าสิบหก ดั้งเดิมเนี่ยเป็นหวีดแบบไหนครับ
นี่ครับจะเป็นตัวนี้เลยครับ
จะเป็นหวีดตัว
ตัวแรกนี่ครับ
ตัวห้าโน้ตแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ตัวห้าโน้ต หน้าตาจะเป็นไงอ่า รีเสิร์ชภาพขึ้นปุ๊บอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือหวีดของรถจักรไอน้ำ C ห้าสิบหก หมายเลขเจ็ดหนึ่งสามและเจ็ดหนึ่งห้านะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้และเสียงก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่านะครับ เสียงไพเราะเพราะพริ้งเหมือนเดิมนะครับจากนั้นนะครับเรามาดูของเจ็ดหนึ่งเก้ากันนะครับว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เหมือน หวีดของ รถจักรไอน้ำแม็กอาเธอร์เลยนะครับก็จะเป็นหวีดโน้ตเดียวถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคนะครับแล้วอันนี้จะเป็นหวีดกี่โน้ตครับ
เป็นสามโน้ตครับ
เป็นสามโน้ตแบบไหนครับ
แบบนี้เลยครับ ข้างบนนี้ครับ
อ่านะครับอันนี้เป็นหวีดที่ถูก แปลงใส่เป็นตัวอื่นมาแล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เป็น หวีดของรถจักรไอ้น้ำรุ่นอะไรครับ
จากที่เคยเทียบดูนะครับ มันจะเหมือนกับรถจักรไอน้ำรุ่น แปดหกศูนย์ศูนย์ เอ้ย แปดหกสองศูนย์ และ เก้าหกศูนย์ศูนย์ ในประเทศญี่ปุ่น
อ่าโอเคครับอันนี้นะครับจะ เป็นหวีดสเปคเดียวกับ รุ่นแปดหกสองศูนย์และเก้าหกศูนย์ศูนย์นะครับที่
ใช่ครับ
ถูกดีไซน์และผลิตขึ้นในช่วงที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเริ่ม มีการพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรมการสร้างหัวรถจักรและล้อเลื่อนในสมัยแรกๆนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ มีใช้งานกันอย่างแพร่หลายในสมัยก่อนนะครับก่อนที่จะถูกแทนที่ด้วยรถจักรไอน้ำ ดี ห้าสิบเอ็ด ซี ห้าสิบเจ็ด และรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านบนกันเลยนะโอเคไหมนะครับว่าตัวหวีดตัวนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเราขออนุญาตแล้วนะ
ครับ
ว่าจะทำการ ถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับเดี๋ยวเราพาไปชมด้านบนเลยนะ ปึ้ม
Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes.
อ่านะครับตอนนี้น้องเอิร์ธนะครับและทางช่อง HIROSHI SL ได้ พาขึ้นมา ข้างตัวหวีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการขออนุญาตนะอ่าก็จะมีเสียง ของเครื่องยนต์รถดีเซลรางนะครับรบกวนนิดนึงเพราะว่าขบวนรถนำเที่ยวน้ำตกเนี่ยได้จอดอยู่ข้างๆเราในตอนนี้นะครับอ่าก็จะมีผู้โดยสารมากมายเลยนะ และนี่คือตัวหวีดสเปคเดียวกับรุ่น แปดหกสองศูนย์ เก้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าก็จะเป็นอย่างนี้ขออนุญาตปรับแสงนิดนึงเพราะวันมืดนะครับ หวีดตัวนี้เป็นหวีดสามโน้ตถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่า แล้วหวีดสามโน้ตนี่คือมันดูยังไงครับว่าเป็นหวีดสามโน้ต
ก็จะดูจากช่องนี้เลยครับ
ตามช่องนะครับ
เราจะมีสามช่อง
หนึ่ง สองและด้านหลังสามนะครับ นะครับก็จะเป็นหวีดตัวใหญ่ซึ่งเสียงเนี่ยจะดังกว่าของรถจากญี่ปุ่นแปซิฟิกและญี่ปุ่นมิกาโดนะครับถูกต้องไหมเพราะว่ามีสเกลที่ค่อนข้างใหญ่กว่านั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือหวีดของ แปดหกสองศูนย์ เก้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ และ ส่วนประกอบของตัวหวีดสามโน้ตนะครับที่ถูก import จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีบันทึกไว้ในตำรานะครับที่ทางช่อง HIROSHI SL เองและทางน้องๆ SL Team เนี่ยได้ทำการศึกษากันนะครับเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธเปิดให้ดูนะครับว่าตัวหวีดตัวนี้เป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ
นี่ครับ
โอเคก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
นี่ครับ
นี่ นะครับ หน้าตาเหมือนกันเลยรุ่นเดียวกันเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับว่าเนี่ยมีส่วนเว้าส่วนอะไรอันนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกันเลยอันนี้คือหวีดสเปคของประเทศญี่ปุ่น แท้ๆนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ โอเคครับก็ยังไงก็ขอบคุณน้องเอิร์ธนะครับที่พาเพื่อนๆของทางช่อง HIROSHI SL เนี่ยพาชมรถจักรไอน้ำ C ห้าสิบหก หมายเลข สองสาม หรือ เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับแล้ว พบกันคลิปหน้านะครับและก่อนจากกันในวันนี้นะครับ โปรดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง HIROSHI SL สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆให้คุณได้ศึกษากันครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Facebook SL Team คอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับรถจักรไอ้น้ำรอคุณอยู่สำหรับคลิปหน้าทางช่อง HIROSHI SL จะพาไปดูรถจักรไอ้น้ำคันไหนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ